ขอกราบสวัสดีทุกคนนะครับอยู่กับผมนายปอนนะครับในช่อง IRONMANZING นะครับผมนะวันนี้นะครับผมมีรถกระบะนะครับคันนี้เป็นแบบอิซูซุรุ่นเก่าๆเลยนะผมเองก็ไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นอิซูซุรุ่นไหนนะครับแต่อิซูซุตัวนี้เป็นรุ่นเก่านะครับทำโดยเสี่ยนัทอีกแล้วนะครับเสี่ยนัทนะครับผู้ใจดีแบบผู้แสวงบุญให้กับปอนะครับต้องขอบคุณจริงๆนะครับคันนี้เป็นแบบแนวเก่าแต่งแบบซิ่งๆมีเครื่องเสียงภายในนะครับมีเบาะแต่งเต็มนะครับโอ้โหติดเครื่องเสียงชุดเต็มด้วยเนี่ยดูดิคนดู อันนี้ผมเพิ่งลงตัวเกมมาใหม่นะตัวเกมเก่าพังก็เลยแบบเจอเออกับชุดแบบ เคลื่อนไหวนิดนึงนี่ข้างหน้าก็จะงานเก็บเนี้ยบเหมือนเดิมครับพี่นัทนะมีกล่อง อี ซี ยู มีต่างๆนานานะครับดิฟงดิฟฟี่วัดวงวัดบูธนะครับ ล้อจะเป็นล้อแบบนี้นะครับแบบยุคเก่าอะครับข้างหลังก็จะมีโลโก้ IRZ ติดเต็มๆไปเลยครับแล้วก็สติกเกอร์เสี่ยนัทเลสซิ่งครับผมนี่สติกเกอร์สองอย่างนี้คือโฟกัสเลยนะครับข้างหน้า roll bar หลัง roll bar หน้าแบตเตอรี่อยู่หลังนะครับผมนะฝาท้ายคาร์บอนนะครับผมนะฝาหน้าคาร์บอนด้วยนะจะไม่ผิดอ่าฝาหน้าคาร์บอนแก้มคาร์บอนนะครับผมนะ ล้อแม็กจัดเต็มนะครับผมนะ คันนี้เหมือนผมเคยเล่นนะแต่มันหลายปีแล้วแต่เป็นเวอร์ชันที่ไม่ได้ดัดแปลงนะครับผมเคยโหลดใน YouTube นะผมว่าจำเครดิตไม่ได้เหมือนใครแต่ในไฟเหมือนจะเขียนเครดิตไว้เดี๋ยวผมมาลงให้ในช่องนะครับพี่ชายขอบคุณมากครับสำหรับสุดรถสวยๆนะครับผมนะโอเควันนี้ผมก็อยู่กันหลายคนเลยนะกับเด็กๆในเซิร์ฟนะครับตอนนี้เซิร์ฟเราแม่งก็แบบบึมบัมซัมเบ้มากนะครับตอนนี้ก็แก้ lag แก้ warp แก้ทุกอย่างได้หมดแล้วนะครับคือเซิร์ฟเราแม่งดีพร้อมนะครับทุกคน นี่ฟังเสียงหน่อย นี่เป็นไงเฟี้ยวปะแล้วเล่นเขาเล่นจอมพลังขอบอะไรกันน่ะฮะ เอ่อกังฟูวัดอยู่ไหนปะน่ะนะ <laughs> ไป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 ชวนเขาก่อนนะครับไปไปไป อันนี้ผมมาอัดตอนประมาณอ่ะกี่โมงเลยผมดูนาฬิกาแป๊บนึง ผมมาอัดตอนตีสามคนเล่นแบบห้าสิบคนนะทุกคนโคตรเยอะเซิร์ฟแม่งสุดจริงเดี๋ยวเราไปเจอกันที่อ่า อ่าสายสี่ดีกว่าขับไปเลย แล้วแรงด้วยนะผมบอกก่อนแรงด้วย เข้าซอยนี้เนี่ยซอยนี้ โอ้ข้างหลังข้างหลังสายสี่อยู่ข้างหลัง หลงแล้วหลงแล้ว แต่ผมขออนุญาตทำเครื่องสามพันก่อนนะเอ้ยพันพลังม้า แบบเอ่อคันนี้ก็เป็นแบบกระบะพันม้าคันแรกของโลกนะครับ <laughs> กระบะลงเครื่อง อาร์ บี <laughs> พันม้าแบบจัดเต็มอันนี้พูดเล่นนะพูดเล่นพูดเล่น เป็นระบบของเซิร์ฟครับอ้างอิงอะไรไม่ได้เหรอ มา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  กูขอซัดแบบหนักๆซัดจริงเลยนะ เอาจริงเลย บายปอเอาจริงอ่ะ มากูให้ห้าคันเลยมาเอากูไม่ลงกูบอกเลย อ่ะดิอ่อนนี่แบบเปิดเปิดกระโปรงหน้ารถซัดเลยอ่ะอุ้ยโบยังใหญ่เพิ่งเห็นโบทุกคนดูดิโบยังใหญ่อ่ะเครื่องเนี้ยบอยู่นะข้างในอ่ะอ่ะนับเลยแล้วกัน เปิดเปิดบูทเออเปิดบุ๊กเปิดอ่าน็อตรอเลยไป น็อตฉีด น็อตฉีดเลย น็อตฉีดเลย โอ้โหแรงด้วย แรงด้วยนะเนี่ยหัวเลยนะเนี่ย เปิดน็อตโชว์ขนาดเปิดฝากระโปรงแค่ลายฝากระโปรงอย่างเฟี้ยวเพิ่งเห็น ยัดแม่เพิ่งเห็นเอ้ยทำไมเสียงรถมันบั๊กวะฝากเสี่ยนัทด้วยนะครับฝากเสี่ยนัทแก้ด้วยนะครับถ้าเสี่ยนัทได้ดูคลิปนี้นะฝากแก้เสียงรถที่มันเป็นแบบนี้นะครับไม่มันเลยนะครับแต่เสียงเพราะจริงครับอยากได้เสียงนี้ไปแก้ผมได้นะครับพี่นัทนะ โคตรเท่อะเสียงเอ้ยวัดกับพวกมอไซค์หน่อยดีกว่าว่ะไอ้เหี้ยวัดกับพวกร้อยทรงร้อยสิบอ่ะก็เปิดบูธรอเลย ไปแล้วมาดิวัดกับเพื่อนมอไซค์หน่อยเป็นไงเดี๋ยวกูแดกจบไอ้เนี่ยชนชนเสาไฟฟ้าตายสู่ลิขิตและไอ้หนุ่มเองสู่ลิขิตแล้วน้อง เอาดิ มอไซค์มันจะกินผมได้ไงพวกกระบงกระบะบอลสามสี่ทรงบอลสามสี่ศูนย์ยังเอาผมไม่ลงแค่นั้นแหละใครมันจะกินผมได้วะถามจริง และดูดิเซิร์ฟกูไม่มี warp อ่ะโคตรดีอ่ะไอ้เหี้ยมันมีเซิร์ฟไหนดีกว่า IRONMANZING แบบว่าถามจริงนะ โอ้โหเซิร์ฟดีมีคุณภาพจัดโคตรอวยโคตรอวยโคตรอวยเว้ยอวยจัดเลยไหนมาวิ่งมาวิ่งกันนี้กันเนี่ย เอ่อรอบสายสี่มามามา วัดกันไปเลยแต่ไอปอว่าเสียนด้วยนะไอปอเสียนด้วยนะอยากลองจกปูนมันมีตำรวจปะวะพาคันนี้ไปจกปูนโชว์เด็กๆน้องๆหนูๆหน่อยดิ แม่งไม่มีตำรวจซะแต่โอ้เซ็ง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 มีตำรวจดิผมไม่จกปูนเลยนะวันนี้ผมแม่งโคตรมีความมั่นใจอ่ะเพราะว่ามันไม่มีใครเอาผมลงอ่ะ ทุกคนว่าผมไหวไหมถ้าผมเอาคันนี้ไปจกปูนเหินลุงไหมเหินลุงปูอะไรเงี้ยทุกคนว่าไหวปะ เดี๋ยววันหลังผมแม่งมาจกปูนเนี่ยจกปูนแบบพวกรถแบบมอทรงมอไซค์อะไรเงี้ยโชว์เด็กๆมาหน่อยว่า ปอแม่งไม่ได้กระจอกนะเว้ยกับตำรวจตำรวจไอ้ปอก็ได้หมดอ่ะเอาจริงอ่ะ มาดิ มาดิไอ้โอ๊คมึงคิดว่ามึงแรงจากไหนวะน้องจะสู้กับพี่อ่ะอ้าวเรียบร้อยโดนแดกอะไรอ่ะโดนแดกแล้วเหรอครับเนี่ย อันนี้ที่รถ warp เนี่ยมันยังมีปัญหานะครับแต่ในส่วนของเซิร์ฟ lag ผมแก้แล้วนะครับไอ้รถ warp เนี่ยเดี๋ยวผมจะแก้ให้เร็วๆนี้ครับผมแก้ไม่ยากเลยแก้ไม่ยากเลยอันนี้รอรอผมแก้นิดนึงแต่รับประกันว่าหายร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับรอหายร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ขอเวลานิดนึงนะครับผมรู้วิธีแก้แล้วอืมโคตรเอาอะเอาป่ะทุกคน ตอนนี้ผมแบบพุ่งเกินมันเคยมาหยุดกูทีอะไอ้นี่ไอ้เหี้ยแม่งชีวิตแม่งแบบสุดๆว่ะช่วงนี้ สุดปะ อืมโอ้แต่แรงอะไม่มีใครได้กินกูเลยอะอะไรวะเนี่ย เฮ้ยกินขาดเลยเนี่ยรถเสี่ยนัทมันจะเกินไปหรือเปล่าเฮ้ยเสียหลักชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว วายขนาดเสียหลักไม่มีใครตามกูทันน่ะเอาจริง ตึงไปแล้วอ้าวโอ้หายเลยอ่อนให้พวกหน่อยละกันไม่กดน็อตละไม่กดน็อตละอ่อนให้มันหน่อยละกันเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วกดน็อตต่อกดน็อตต่อยิงน็อตต่อ นี่แต่ผม drift ดูเลยโชว์เลยโค้งหน้าผมไม่กลัวด้วย นี่ไม่ดีไงเป็นไงล่ะ drift โชว์ <laughs> ไอ้เหี้ยแพ้ดิเลยอ่ะ drift โชว์อ่ะเอาเอาเอาโง่จัดโง่จัดบนนั้นพิสูจน์โง่จัดอ่ะ ชนชนในตรงนั้นอ่ะโคตรโง่เลยวายโดนแดก โอกาสมาแต่แพ้โอ้จบแล้วบอลสามสี่ศูนย์จบแล้วชีวิตพี่จบแล้วพี่ เฮ้ยสงสารนะสงสารสงสารบอลสามสี่ศูนย์นะ มามาต่อเลยต่อเลย มาตรงนี้ต่อเลยพี่วัดให้ผมเลยไม่ละเห็นพี่แรงนักแรงหนามา ผมนับเลยละกัน ไม่ต้องใครเยอะแล้วลูกพี่เขาห้าวมาจากไหนเนี่ย ไป เอ้ยกดผิดโอ้โหมาต่อมาต่อกดผิดแล้วยังซัดต่อ ยังซัดต่อ เอ้ยแล้วตึงจริงไอปอตึงจริงแต่แค่ดูดตูดนะพี่อะ บอกแล้วคันนี้มันดีจริงเนี่ยเนี่ยไอวะเมื่อกี้โอ้กดผิดเอ้า เดี๋ยวรอหลังหลังกดเสร็จแล้วกันนะครับ ต่อเลยนะครับหลังจากกดผิดไปก็มากันต่อเลยครับกำลังมาเลยกำลังนัวเนียเลยนะเมื่อกี้มา นับเลยนับเลยบอลบอลนับเลยน้อง <laughs> นับเลยพี่นับเลย ผมพร้อมแล้ว นับดิ ลีลาจังว่ายางจะแตกเฮ้ยเฮ้ยแล้วมันโอ้โหมันไม่ถึงผม อะไรวะเนี่ยแพ้เนี่ยแบบนี้ละอะไรอ่ะเอ้ยแต่ผมจะกินได้ป่ะเป็นคอนเทนต์ไปเฮ้ยแดกเอ้าเอ้าแดกเฉย ปองง what the fuck ปองง ไอ้ไอ้ปอแดกหมดเอ้าเอ้า เอ้าเล่ปอแดกหมดนะดูดิ เอ้ยเกินไปอัพเปล่า ไอ้เหี้ยเกินไป เฮ้ยมันแรงเกินไปหรือเปล่าเนี่ยพี่นัทพี่ลงโปรไว้ในรถไปเนี่ยมันแรงเกินไปมุ้ย เกินไปแรงเกินไปเนี่ยเอาจริงๆเลยแรงเกินไปมากคันนี้เออเวอร์อะผมไม่อยากแข่งกับใครแล้วเดี๋ยวชนะอีกโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมว่าผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับผมว่าถ้าแข่งต่อไปก็ไม่มีใครกล้าแข่งกับผมแล้วนะสำหรับคลิปนี้ผมขอให้ทุกคนกด subscribe กดไลค์ช่วยผมด้วยละกันแต่วันนี้ลาไปผมขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับผม